สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะคะทุกท่านรบกวนด้วยนะคะ เราพามาชมกับรถกระบะมือสองค่ะทุกท่าน วันนี้ก็เป็น Nissan Frontier ค่ะ รถกระบะปี 03 เครื่องยนต์ 3.0 ดีเซลเทอร์โบค่ะ พวงมาลัย power ล้อแม็กสวยๆ รถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ ภายในตามรูปเลยค่ะ ใช้งานได้ดีวิ่งทางใกล้ทางไกลก็ปกติสมบูรณ์นะคะ ภายนอกสวยสะอาดค่ะ สีเดิมๆบางๆนะคะคันนี้ ราคาอยู่ที่ 93,000 บาทค่ะทุกท่าน เครื่องดีคัสซีสวย แอร์เย็น เบาะสวยนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าด้วยค่ะ ภาษีพรบปี 65 นะคะ เล่มพร้อมโอนรถพร้อมใช้เลยนะคะ สนใจไปดูรถกันได้ค่ะ รถอยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะ เครื่อง 3,000 ซีซีเทอร์โบนะคะ ขับดีค่ะ อัตราการเร่งดีเลยนะคะ สนใจไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ นัดหมายล่วงหน้ากับผู้ขายค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนะคะสำหรับท่านที่หาเบอร์โทรไม่เจอ แอดมินขอแนะนำให้กดชื่อคลิปค่ะ เพื่อดูรายละเอียดต่างๆ ที่ใต้คลิปนี้นะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ